ที่จังหวัดเชียงใหม่ กองกำลังผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ยึดยาบ้าได้จำนวน 300,000 เม็ด ในพื้นที่อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 เวลา 11 นาฬิกา 30 นาที กองกำลังผาเมือง โดยพลตรี กิตดากร จันทรา ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง มอบหมายให้พันเอกไมตรี ศรีสันเทียะ เสนาธิการกองกำลังผาเมือง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พร้อมทั้งชี้แจงให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนบริเวณพื้นที่เกิดเหตุ กรณีเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2567 เวลา 3 นาฬิกา 50 นาที กองร้อยทหารม้าที่ 4 จัดกำลังพลจำนวน 1 ชุดปฏิบัติการ ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวน เฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด บริเวณบ้านนอแล หมู่ที่ 14 ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยจำนวน 2-3 คน สะพายกระเป๋าเป้สัมภาระสีเขียว เดินมาตามเส้นทางดังกล่าว เจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้น แต่ผู้ต้องสงสัยได้ใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่ จึงทำให้เกิดการปะทะกันประมาณ 5 นาที ผลปฏิบัติฝ่ายทางเจ้าหน้าที่ปลอดภัย สามารถตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาบ้า จำนวน 3 เป้ เป้ละ 100,000 เม็ด รวมทั้งสิ้นจำนวน 300,000 เม็ด ปัจจุบันหน่วยชุดปฏิบัติการได้นำของกลางส่งไปยังสถานีตำรวจภูธรฝาง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คุมพื้นที่เกิดเหตุไว้ จนกระทั่ง 6 โมงเช้าของวันนี้นะครับ จึงได้เข้าเคลียร์พื้นที่
ตี 3 50 นาทีก็ตรวจพบกลุ่มขบวนการนะ ประมาณ 3 คนครับ
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าว 24 northernnews เชียงใหม่ รายงาน